สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูฝนนะคะสำหรับวันนี้ เป็นปีใหม่ เป็นวันใหม่ เป็นเดือนใหม่นะคะ คุณครูฝนขอต้อนรับเด็กๆกลับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสามค่ะสำหรับหน่วยการเรียนการสอนของเราในอาทิตย์นี้ คือหน่วยกีฬาพาสนุกค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูฝนมีใบงานมาให้เด็กๆทำด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้และเราไปทำพร้อมๆกันนะคะ อ่า สำหรับใบงานที่เด็กๆจะได้ทำกันวันนี้หน่วยกีฬาพาสนุกนะคะ ก็คือใบงานใบนี้ค่ะ ใบงานเรื่อง ใบงานภาษาไทยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เด็กๆไปหาใบงานใบนี้มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเด็กๆได้ใบงานใบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ใบงานใบนี้เป็นใบงานเตรียมความพร้อมภาษาไทย กิจกรรมนะคะ เขาให้เด็กๆเขียนคำตามรอยประและระบายสีให้สวยงาม ก่อนอื่นเด็กๆก็จะต้องเขียนเลขที่ของตัวเองลงในวงกลมด้านบนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่เด็กๆจะต้องเขียนกันนะคะคำแรกคือคำว่าว่ายน้ำนะคะเป็นเด็กคนหนึ่งกำลังทำท่าเตรียมในการกระโดดลงไปในสระน้ำค่ะ ว่ายน้ำนะคะก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้อง นำตัวเองนะคะ ลงไปว่ายอยู่ในน้ำแต่เด็กๆจะต้องฝึกฝน การว่ายน้ำก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆว่ายน้ำไม่เป็นเด็กๆไม่สามารถเล่นกีฬาชนิดนี้ได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของเด็กๆค่ะเด็กๆเขียนเส้นประตรงคำว่าว่ายน้ำได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเราไปดูคำต่อไปนะคะคำต่อไปเป็นลูกกลมๆแบบนี้ มีลายแบบนี้อ่ากีฬาชนิดนี้เรียกว่าฟุตบอลนะคะ ฟุตบอลค่ะ ฟุตบอลนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นคือลูกฟุตบอลค่ะกลมๆค่ะ เป็นอุปกรณ์ในการเล่นกีฬาชนิดนี้นะคะ กีฬาชนิดนี้จะใช้เท้าในการเตะลูกบอลลูกนี้นะคะ แข่งกันให้เข้าไปอยู่ในประตูของอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้คะแนนค่ะ อันนี้เด็กๆสามารถฝึกเล่นได้ทุกๆคนเลย เด็กๆเขียนเส้นประคำว่าฟุตบอลได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว ภาพสุดท้ายและคำสุดท้ายค่ะ เป็นลูกกลมๆ ใช้มือยาวๆ กระโดดแตะลูกนะคะ กีฬาชนิดนี้เรียกว่าบาสเกตบอลค่ะ บาสเกตบอล บาสเกตบอลนะคะ ก็เป็นลูกกลมๆ ใช้มือตีตีตี แล้วก็จับลูกโยนเข้าไปในห่วงเพื่อที่จะทำคะแนนนะคะ กีฬาชนิดนี้เด็กๆก็สามารถฝึกฝนแล้วก็เล่นได้ทุกคนค่ะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยตัวเล็กอยู่เด็กๆอาจจะโยนไม่ลงห่วงนะคะ แต่ถ้าเด็กๆฝึกฝนบ่อยๆ เด็กๆก็สามารถทำได้ค่ะ เด็กๆเขียนเส้นประคำว่าบาสเกตบอลได้เลยนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเด็กๆก็เขียนชื่อนามสกุลด้านล่างค่ะ ให้เรียบร้อย แล้วเด็กๆก็เริ่มระบายสีค่ะ คุณครูฝนระบายสีให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย เราไปชมกันนะคะ นี่ คุณครูฝนระบายสีเสร็จครบหมดแล้ว เด็กๆคะ เด็กๆทำต่ออีกหนึ่งใบไหวไหมคะ เก่งมาก เดี๋ยวเราทำต่ออีกหนึ่งใบนะคะ เด็กๆเตรียมใบงานใบนี้ค่ะ ในหน่วยกีฬาพาสนุกเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นใบงานเกี่ยวกับคำพื้นฐานหน้าตาแบบนี้ค่ะ เด็กๆหาใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำพร้อมๆกันค่ะ สำหรับใบงานใบนี้นะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมคำพื้นฐานนะคะคำสั่งนะคะเขาให้นักเรียนเขียนคำพื้นฐานตามเส้นประนะคะ ให้ถูกต้องคำแรกค่ะ คือคำว่า นั่งค่ะนอหนูไม้หันอากาศไม้เอกและงองูค่ะ คือคำว่านั่ง เด็กๆก็เขียนตรงเส้นประ แล้วก็เด็กๆก็เขียนคำว่านั่งให้ตรงจุดนะคะ ก่อนที่เด็กๆเขียนเด็กๆอย่าลืมเขียน เลขที่ของตัวเองด้วยค่ะ อ่าเด็กๆเขียนคำว่านั่ง นั่ง นั่ง ตอนนี้เด็กๆทุกคนเก่งแล้ว เด็กๆเขียนด้านล่างให้ตรงกับด้านบนด้วยนะคะ แบบนี้เลย เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่า เดิน นะคะสระเอ ดอเด็ก สระอิ นอหนู คำนี้คือคำว่าเดิน เด็กๆเขียนเส้นประแล้วเด็กๆเขียนคำให้ตรงจุดสามครั้งค่ะ เดิน เดิน เดินค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนด้านบนครบแล้ว เด็กๆเขียนด้านล่างฝึกเขียนเองนะคะ ให้สวยงามด้วยนะ แบบนี้เลย นี่แบบนี้ค่ะ เอาละค่ะคำต่อไปนะคะเด็กๆคะคือคำว่า ใส่เด็กคนนี้กำลังใส่เสื้ออยู่นะคะมีสระไอไม้ม้วนตัวยาวๆสอเสือและไม้เอกตรงสอเสือค่ะเด็กๆเขียนเส้นประและเด็กๆก็เขียนคำว่าใส่ ใส่ใส่ให้ตรงจุดนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็เขียนคำด้านล่างให้ตรงเส้น แล้วก็ตรงกับคำด้านบนแบบนี้ค่ะ เด็กๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะคนเก่งของคุณครู เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปค่ะคำต่อไปคือคำว่าดื่มนะคะดอเด็กสระอือไม้เอกแล้วก็มอม้าเด็กๆคะมีไม้เอกบนสระอือด้วยนะคะแต่ว่าเวลาถ่ายเอกสารเนี่ยไม้เอกเนี่ยมันจางไปเด็กๆเติมให้คุณครูด้วยนะคะเมื่อเด็กๆเติมแล้วเด็กๆก็สามารถเขียนคำว่าดื่มให้ตรงจุดแบบนี้ค่ะ และเขียนด้านล่างตรงเส้นและให้ตรงกับคำด้านบนแบบนี้นะคะ อ่า และคำสุดท้ายค่ะคือคำว่าร้องไห้รอเรือไม้โทออ่างงองูสระไอไม้มาลายหอหีบและไม้โทเด็กๆเขียนเส้นประและเขียนคำตามรอยประนะคะแล้วก็เขียนด้านล่างแบบนี้เมื่อเด็กๆเขียนคำครบแล้วเด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุลด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนคำครบทุกคำแล้วลำดับต่อไปเด็กๆจะต้องระบายสีภาพให้สวยงามด้วยคุณครูฝนระบายให้ดูเป็นตัวอย่างไว้แล้วเราไปชมกันค่ะ นี่ค่ะเด็กๆคุณครูฝนเขียนคำและระบายสีครบหมดแล้วค่ะเมื่อเด็กๆทำครบทั้งสองใบแล้วนะคะเด็กๆก็ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์ห้องเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นของเด็กๆเขาจะได้ไปดึงใบงานนะคะมาตรวจสอบว่าเด็กๆเขียนถูกต้องและระบายสีได้สวยงามหรือเปล่าค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับคุณครูฝนแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับกิจกรรมและใบงานใบต่อไปในครั้งหน้าสำหรับวันนี้คุณครูฝนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอให้เด็กๆสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย